วันนี้จะมาแนะนำสิทธิพิเศษ ประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตน โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด อินเตอร์ จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สำหรับผู้ประกันตนโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด อินเตอร์ จะสามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี ตามช่วงอายุ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ใช้สิทธิการตรวจปีละหนึ่งครั้งค่ะ และยังสามารถเข้ารับบริการทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อปีด้วยนะคะ โดยทางประกันสังคมจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ขั้นตอนการเข้ารับบริการ ตรวจสุขภาพประจำปีตามช่วงอายุ ผู้ประกันตน ยื่นบัตรประชาชน และแจ้งตรวจสุขภาพประจำปีประกันสังคมค่ะ รับเอกสารแล้วนำไปยื่นเพื่อเข้ารับการเจาะเลือด ยื่นเอกสารเพื่อเข้ารับการเอ็กซเรย์ ผู้ประกันตนวัดความดันได้ด้วยตนเอง และพบพยาบาลเพื่อซักประวัติค่ะ ผู้ประกันตนรอรับการแจ้งผลตรวจสุขภาพภายใน สอง สัปดาห์ค่ะ ก่อนเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี ผู้ประกันตนควรงดน้ำ งดอาหารหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ
และนี่ก็คือแผนกทันตกรรม ซึ่งจะอยู่อาคารหนึ่งชั้นสองของโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง
ขั้นตอนการเข้ารับบริการทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อปี ผู้ประกันตนยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมแจ้งจุดประสงค์การทำฟันค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการวัดความดันก่อนเข้ารับบริการ หลังจากเข้ารับบริการเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำในการดูแลหลังเข้ารับบริการนะคะ ผู้ประกันตนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด อินเตอร์ สามารถเข้ารับบริการได้ที่ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ระยอง โรงพยาบาลจุฬารัตน์ ห้า และจุฬารัตน์ สิบสอง เกตเวย์ สหคลินิก